แสงแดดอ่อนในยามเช้าลมที่พัดเบาๆคล้ายกับเพลง ฉันมองเธอในมุมเล็กๆนี้ทุกครั้งที่มองมันเหมือนฝันที่แสนดี รอยยิ้มของเธอช่างอ่อนโยนทำให้ฉันรู้สึกละมุนในใจ ทุกสัมผัสทุกการมองตาเธอทำให้ฉันได้พบกับความอ่อนหวานละมุน ในความรู้สึกนี้เมื่อมีเธออยู่ใกล้ฉันมันหลุดไปในฝัน ทุกวินาทีที่ได้มองเธอมันเหมือนโลกนี้เป็นแค่ของเรา ละมุน ความรักที่เธอให้เป็นเหมือนสายลมที่พัดผ่านในหัวใจไม่มีอะไรจะทำให้ฉันรู้สึกดีเท่านี้เพราะเธอคือความละมุนในชีวิตฉัน ในค่ำคืนที่แสงดาวส่องฉันและเธอเดินเคียงข้างกัน ไม่มีคำพูดใดก็ยังรู้สึกเธอคือคนที่ฉันอยากให้เป็นทุกวัน รอยยิ้มของเธอช่างอ่อนโยนทำให้ฉันรู้สึกละมุนในใจ ทุกสัมผัสทุกการมองตาเธอทำให้ฉันได้พบกับความอ่อนหวานละมุน ในความรู้สึกนี้เมื่อมีเธออยู่ใกล้ฉันมันหลุดไปในฝัน ทุกวินาทีที่ได้มองเธอมันเหมือนโลกนี้เป็นแค่ของเรา ละมุน ความรักที่เธอให้เป็นเหมือนสายลมที่พัดผ่านในหัวใจไม่มีอะไรจะทำให้ฉันรู้สึกดีเท่านี้เพราะเธอคือความละมุนในชีวิตฉันไม่ว่าพรุ่งนี้จะมีเรื่องใด แค่รู้ว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ทุกความละมุนที่เธอทำให้ทำให้ฉันพร้อมจะก้าวผ่านทุกๆวัน ละมุน ในความรู้สึกนี้เมื่อมีเธออยู่ใกล้ฉันมันหลุดไปในฝัน ทุกวินาทีที่ได้มองเธอมันเหมือนโลกนี้เป็นแค่ของเรา ละมุน ความรักที่เธอให้เป็นเหมือนสายลมที่พัดผ่านในหัวใจไม่มีอะไรจะทำให้ฉันรู้สึกดีเท่านี้เพราะเธอคือความละมุนในชีวิตฉันละมุนคือทุกสิ่งที่เธอเป็นความรักที่แสนอ่อนโยนในทุกๆวันฉันจะเก็บความรู้สึกละมุนนี้ไว้เพราะเธอคือคนเดียวที่ทำให้ฉันละมุน ในค่ำคืนที่แสงดาวส่องฉันและเธอเดินเคียงข้างกัน ไม่มีคำพูดใดก็ยังรู้สึกเธอคือคนที่ฉันอยากให้เป็นทุกวัน รอยยิ้มของเธอช่างอ่อนโยนทำให้ฉันรู้สึกละมุนในใจ ทุกสัมผัสทุกการมองตาเธอทำให้ฉันได้พบกับความอ่อนหวาน